เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ HereHuad Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเปิดการ์ด BEST50 คละปีพิเศษด้วยนะใส่ไข่แน่นอนไม่ใช่นะครับปีพิเศษนี่ก็คือจะมีแต่ตัวปีแพงๆนะ เป็นพวก 06U 10U 14T นี่ครับ08แดง CWC 06WC อะไรอย่างนี้นะครับไม่มีพวกปีเก่าๆนะครับ ทั้งหมด80ใบด้วยกันนะ ก็ถือว่าดองไว้นานใช้ได้อยู่นะครับ มา80ใบครับขอตั้งเป้าไว้เลยนะครับ ขอแบบตัวท็อปๆ100ล้านของแต่ละปีมาสักตัวหนึ่งก็พอใจแล้วครับจาก80ใบนะ80ใบ สักใบหนึ่งนะ ไป อันนี้คือเปิดนำร่องก่อน1ใบแล้วครับแล้วก็รัวๆไปต่อเลยครับ เดียโก้โกดิน16ล้านครับมาดีมาดี โอ้ลุงเบิร์กไม่เอา โอ้โหอึมติตี้ มารัวๆครับ แสงม่วงขอสักตัวหนึ่ง โอ้โหพี่เจิดเจอลื่น <laughs> ไม่เอา โอ้โหเตียโก้ซิวา อ่านไม่ออกครับ อุ้ยไม่เอา เฮ้ย เอ้า300,000ว่าไง3.9 ล้านครับ14ล้านมุลเลอร์300,000 เคียรินี่ โกเมส โอ้โหบาซายี่ 1.6 ล้านเคดิล่า โอ้โหเซนเติร์ก25ใบผ่านไปครับ อาเบลัว โอ้โห20ล้านครับแพงสุดเป็นมัดแหมแมวนะครับ7.8 ล้าน โอ้โหอันเดียปีโล4.9 ล้าน โอ้โหเบนซีม่า คันไข่เลยครับ ฟันเดอร์ฟาส โอ้ยตัวท็อปนี่มันมายากอย่างกับตำนานเลยนะ เปอร์เซ็นต์สุ่มมันน่าจะพอๆกันนะเนี่ย 1.9 ล้านครับเปโดร ประหลัดคาลิกครึ่งทางครับ40ใบ สพายสไนเปอร์ โคอีทีเดอะเขาครับ จอห์นโอเช โอ้ยคาสยานฮุนเตล่า เฮ้ย แกรี่เนวิล10ล้านครับตอติมาหน่อย10ล้าน ใบที่50เป็นวาลคอตครับ13ล้านอาราบา โอ้สเตอร์ริด บุฟเฟ่บุฟฟอน เตเวส เบนซีมาอีกแล้ว นี่มันนานี่นี่นา CR7 ครับ จอห์นเทอร์รี่ โอ้โห โอบาเมยัง ฟานเปอร์ซี่ โอ้ มันใกล้จะหมดแล้วนะ แพงสุดนี่เป็นใครวะ มัดฮุมเมลนะ 20 ล้านครับ ไม่เอา อยากได้แสงม่วง หวังเกินไปครับ 80 ใบไม่มาสักตัวเลยนะ กาซิยาส ลีโอเนล เมสซี่ บุสเกต ใบที่ 70 โอ้โห อีก 10 ใบสุดท้ายแล้วครับ CR7 อเดบายอ โอ้โห ปาสโตเร่ เอเซียน 13 ล้านก็อุ่นใจหน่อยครับ โอซิล มา 3 ใบสุดท้ายครับ เรามาเปิดกันทีละใบดีกว่า ไปครับ ริคาโด คาวาโย ต่อ เอโต้ครับ แล้วก็ใบสุดท้าย ปราบเขาให้ครับ RVP ครับ โรบิน ฟานเปอร์ซี่ จบเลยครับ RIP เลยนะครับ ก็แพงสุดที่เปิดได้นะครับ จาก 80 ใบนี้ก็เป็นนี่เลยครับ มัดฮัมแมวนะครับ โอ้โห 20 ล้าน ฮุมเมลเอ้ย 80 ใบครับ 80 ใบจริงๆครับ ไม่ได้ตัวท็อปๆเลยนะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอชมกันต่อว่าช่วงต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ ลุย ก็มาอยู่กันที่ช่วงฟีฟ่าน่ารู้นะครับ ก็สำหรับช่วงนี้ไม่ได้ทำมานานแล้วเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับ จะเป็นช่วงน่ารู้เกี่ยวกับ ตี1+1นะครับ จะมีโอกาสติดกี่เปอร์เซ็นต์กันนะครับ ก็โดยไม่ใช้แต้มนะครับ ถ้าว่าใช้แต้ม1+1มัน นี่ครับ ติด 100% นะครับ แต่ถ้าเกิดการไม่ใช้แต้มนะครับ 1+1 มันจะ มีโอกาสติดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โดยผมจะใช้นักเตะทั้งหมดนะครับ เป็น1+1นะครับ จำนวน 10 คู่นะครับ ก็มาดูดีกว่าครับว่าจะแตกกี่ตัวนะครับ แล้วตีเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ เริ่มที่ตัวแรกเลยดีกว่าครับ ตัวที่1 คาร์ลอส เตเวสครับ เอาแบบไม่ชนเลยแล้วกันครับ เรียบร้อยครับ ตัวแรก สวยงาม ตัวที่2ครับ อิเก้ กาซิยาส ไปเลยครับ ตัวที่2เรียบร้อยครับ ตัวที่2ก็ผ่านไปด้วยดีนะ ตัวที่3ครับ เจ็ดโด ไปครับ ตัวที่3ก็ติดอยู่นะ ถือว่าตีติดง่ายอยู่นะ 1+1 เนี่ย ไม่ต้องใช้แต้มให้มันเสียตังค์ครับ <laughs> อ่ะตัวที่4 อเดบายอ โอเคครับตัวที่4ก็ติดครับตอนนี้เราติด 100% แล้วอยู่นะครับ ตัวที่5นะครับใช่ครับเป็นเฟเดริก ลุงเบิร์กนะ ไปครับตัวที่5โอเค ลุงเบิร์ก โอเค ผ่านครึ่งทางมาแล้วครับ ติด5ตัวรวดครับ มา ต่อกันที่ เยนเลมันครับ โอเคตัวที่6ยังอยู่ ยังคอมโบเรื่อยๆครับ จะไปเป็นเบนเซม่า ไป จะแตกหรือยังครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ มีแววว่าจะติดทุกตัว10ตัวรวดนะ ตอนนี้ก็ไปทั้งหมดแล้ว3 4 5 6 7ตัวครับตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับเป็นบวก2อยู่แล้วนะครับ7ตัว ต่อไปครับตัวที่8ครับ เปโดร ไป ตัวที่8เรียบร้อยครับ อีก2ตัวจะ 100% แล้ว เริ่มกันที่ อ่านว่ายานเคอ่านว่าอะไรไม่รู้ <laughs> ชื่ออ่านยากซะเหลือเกินครับอย่าไปใส่ใจมันเลยครับ ตัวที่9ก็ไม่พลาดครับ มาดูกันที่ตัวสุดท้ายครับ เป็นเซอร์จิโอ บุสเกตนะ โอ้โหดูนี่ครับ บวก2มันยังใช้แต้มตั้ง 100,000 แต้มเลยนะ เยอะเกินไปนะผมว่า แต่นักเตะมันขึ้นอยู่กับราคานักเตะใช่ไหม แต้มพวกเนี้ย มา ตัวสุดท้าย โอเคครับ ถือว่าการตีบวก2ไม่ใช่เรื่องยากนะ เพราะว่าตี10ตัวติด 100% ครับติด10ตัวรวดเลยนะ โอเคก็พิสูจน์แล้วนะครับว่า ตีบวก2ติด 100% จริงครับ <laughs> แต่สำหรับบางคนก็อาจจะมี ดวงที่แบบตีแตกบ้างนะครับก็มันขึ้นอยู่กับดวงนั่นแหละครับแต่ตีบวก2มันก็ง่ายนะครับ โอเค ก็สำหรับใครนะครับ ที่คิดว่าอยากให้ผมพิสูจน์เรื่องอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝันดีทุกคน บ๊ายบายครับ เดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับก็ผมเห็นการ์ดนี้มันก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับเป็น BEST 30 คะปีพิเศษนะครับพอต้นคลิปเราเปิดเป็น BEST 50 นะ ก็ไม่ได้อะไรนะครับมาดูกันดีกว่าว่า BEST 30 มันจะได้หรือเปล่านะครับมีทั้งหมด5ใบด้วยกันนะครับ ก็รัวๆไปเลยแล้วกันนะ ไปครับ โบนุชชี่นะครับบวก5เอ้ยบวก5 5ล้านครับ ฟิลิปลาม แม่งเอ้ย ไม่ต่างกับ BEST 50เลยครับ แต่มันก็เหมือนการันตีนะครับว่าจะแสงทุกตัวนะเพราะมันอยากต่ำกว่า1.7 ล้านแล้วครับ โอเคครับก็ลาไปจริงๆแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบายแบบจริงจังจริงใจแน่นอนจุ๊บจุ๊บ